สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจกัน เป็นความเคลื่อนไหว ในประเทศเกาหลีเหนือนะครับ สื่อของเกาหลีเหนือนั้นรายงานข่าวเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับว่า คิม จองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือแสดงความเห็นต่อรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนอย่างตรงไปตรงมาเป็นครั้งแรกหลังจากที่โจไบเดนนั้นสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานั้น คิม จองอึนก็บอกว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือพร้อมจะเจรจาหรือเผชิญหน้าโดยเฉพาะอย่างหลังกับสหรัฐเนี่ยได้ในทุกเมื่อ สื่ออย่าง KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานนะครับว่า คิม จองอึนได้วางยุทธศาสตร์อย่างเหมาะสมและการตอบโต้ทางยุทธวิธีในการติดต่อกับรัฐบาลสหรัฐในระหว่างการแถลงการวิเคราะห์รายละเอียดของนโยบายเกาหลีเหนือต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการกลางพรรคแรงงานเมื่อวันพฤหัสที่ 17 มิถุนายน 2564 โดยรัฐบาลเกาหลีเหนือมีความจำเป็นที่ต้องเตรียมพร้อมทั้งการเจรจาแล้วก็การเผชิญหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเผชิญหน้ากับสหรัฐเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของประเทศเกาหลีเหนือและผลประโยชน์สำหรับการพัฒนาที่เป็นอิสระ สำหรับท่าทีของ คิม จองอึนต่อรัฐบาลสหรัฐมีขึ้นหลังจากที่ คิม จองอึนยอมรับว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังเผชิญกับการขาดแคลนอาหารอย่างไรก็ตามเนี่ยการปรากฏตัวในการประชุมคณะกรรมาธิการกลางของพรรคแรงงานในคราวนี้ดูว่า คิม จองอึนนั้นผอมลงไปมากซึ่งคาดว่าน่าจะตั้งใจลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นเริ่มจะมีปัญหาสุขภาพเนี่ยนะครับแล้วก็คนในครอบครัวของ คิม จองอึนนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาสุขภาพดังนั้นคาดการณ์กันว่าการที่ คิม จองอึนนั้นดูซูบผอมลงนั้นก็เกิดจากการที่ตั้งใจในการที่จะลดน้ำหนักให้ร่างกายนั้นผอมลงซึ่งสื่อรายงานว่าเดิมนั้นเนี่ยนะครับ คิม จองอึนนั้นมีน้ำหนักถึง139 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นอาจจะลดลงมาถึง 20 กิโลด้วยกัน ในเรื่องของความเคลื่อนไหวระหว่างเกาหลีเหนือกับสหรัฐเองนั้นก็มีความน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมที่ผ่านมานั้นหลังจากที่โจไบเดนขึ้นมารับตำแหน่งก็ปรากฏว่า คิม จองอึนนั้นไม่ได้มีการพูดถึงทางด้านผู้นำสหรัฐคนนี้มากนักแต่ว่าอย่างล่าสุดนะครับที่บอกว่าพร้อมในการที่จะเผชิญหน้าหากว่าทางด้านสหรัฐนั้นมีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเวลานี้เกาหลีเหนือนั้นแม้ว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการทดลองขีปนาวุธหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ต่างๆก็ตามเนี่ยแต่ที่ผ่านมานั้นก็พบว่าในปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือน่าจะมีการสั่งสมเรื่องของขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์นั้นเพิ่มเข้าไปในคลังแสงกว่า 40-50 ลูกนะครับนี่เป็นการรายงานข่าวล่าสุดดังนั้นดูนะครับจากความเคลื่อนไหวของผู้นำเกาหลีเหนือในครั้งนี้อาจจะสื่อความหมายหรือว่าบ่งบอกบางสิ่งบางอย่างไปยังทางด้านผู้นำของสหรัฐก็ต้องดูว่าสิ่งที่ผู้นำสหรัฐนั้นจะมีการแสดงปฏิกิริยาอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ